อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ประมาณ 20 องศาค่ะ แล้วก็มีความพิเศษมากกว่าวันอื่นๆก็คือ นอกจากอากาศจะหนาวเย็นแล้วนะคะ ก็จะมีหมอกปกคลุมทั่วพื้นที่ อำเภอสวรรคโลกเลยค่ะ บรรยากาศนะคะเหมือนกับเราขึ้นดอยไปท่องเที่ยวตามภาคเหนือเลยค่ะท่านผู้ชม หลังจากดื่มกาแฟยามเช้าหมดแก้วแล้วนะคะ เราก็พาท่านผู้ชมเดินทางไปที่นาด้วยกันนะคะ ซึ่งระหว่างการเดินทางเราก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆยามเช้าแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมด้วย ระยะการมองเห็นเบื้องหน้าของเรานะคะ ก็คือจะมองเห็นใกล้ๆ แต่ถ้าเกิดเรามองไกลไปนิดนึงนะคะ ก็ จะเห็นเป็นหมอก สีขาวๆหมดเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่ เก็บมาเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าให้ท่านผู้ชมได้ เห็นค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ